ผ่านมาริมแม่น้ำน่าน ที่ตลาดบางมูลนากกำลังก่อสร้างเนี่ยครับ ก่อสร้าง ตรงริมแม่น้ำ แล้วก็พอดีก็มาเห็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนแก้วคุ้มครองพาไปดูครับ นี่คือนาค สัญลักษณ์ของอำเภอบางมูลนากตัวใหม่ บางมูลนากเมืองน่าอยู่ อ่า นี่ครับมาดูลานชุมชนแก้วคุ้มครองอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร แล้วก็มีเสียงศูนย์เรียนรู้ชุมชนแก้วคุ้มครองเพื่อความยั่งยืน ของอำเภอบางมูลนากก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ อะไรต่างๆเนี่ยฮะเข้าไปดูครับก็มีหนังสือ เอามาทางซ้ายก่อนดีกว่าเนาะอ่าเนี่ยครับ ก็จะมีภาพเก่าๆ แล้วก็มีมัสคอตนาคเนี่ยดูนาคก่อนดีกว่านาค น้องนาค ของอำเภอบางมูลนาก นี่ครับนาคนั่นก็นาคตัวเก่า เนี่ยศูนย์เรียนรู้มีนาค อ่านี่ครับพี่พี่เนี่ยฮะ ภาพเก่าสมัยอดีตตั้งแต่ปีพศสองสี่เก้าสองเนี่ย นี่รับมาพักรับประทานข้าว ข้าว เรือครั้งแรกครั้งใหญ่ของนักเรียน โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคมถนนสายใหม่บางมูลนากเพชรบูรณ์เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาสองสี่เก้าหก นี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟภาพ ฝาผนัง สถานีรถไฟบางมูลนาก เนี่ยเราก็จะมีเข้ามาเรียนรู้กันได้ครับที่นี่อาจจะขึ้นไปดูชั้นบนนะ นี่คือเมล็ดข้าว มีอะไรมากมาย โอ้ ไปดูข้างบนมีอะไรกัน นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตนะว่า เครื่องครัวเครื่องครัวมีอะไรประมาณเนี้ยนี่เครื่องครัว สมัยก่อนเขากินอยู่กันอย่างไรนี่เครื่องใช้ไม้สอยในครัว มีประมาณนี้โต๊ะอาหารก็จะมีจานสังกะสีเออช้อนสังกะสี ถ้วย โอ้เครื่องปั้นดินเผาชามตาไก่ใช่ไหมเนี่ย ชามตาไก่เปล่า ก็จะมีประมาณนี้ สมัยอดีตก่อนโน้น เนี่ยครับบ้านเรือนก็จะเป็นประมาณนี้ นั่นนี่ไงสมัยนั้นก็จะมีทีวีขาวดำใช่ไหม ทีวีขาวดำยี่ห้ออะไรเนี่ย ยังมีอยู่ไหม โมโน นี่คือนาคมัสคอต นี่ก็มีประมาณนี้ถ้าเกิดผ่านมาก็ลองมาเที่ยว แวะเยี่ยมเยียนชม กันได้นะครับเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสที่บางมูลนาก ก็จะมีภาพอยู่ ทุกปีก็จะมีจัดงานรัชกาลที่ห้าในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสบางมูลนากทุกปี ช่วงเดือนตุลาใช่ไหม นี่ก็ประมาณนี้ครับ